ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวของคุณ เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ หลายคนถามมาเยอะมากว่าสรุปแล้ว บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยจะมีการเลื่อนลงทะเบียนออกไปอีกไหม หลังเลื่อนมาแล้วหลายปีนะครับ ก็จะมาตอบชัดนะครับ พร้อมหลักฐาน ขอบคุณข้อมูลนะครับจากคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง ท่านบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่ลือกันมาว่าจะมีการเลื่อนการลงทะเบียนบัตรคนจนออกไปเนื่องจากสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่จะเป็นโควิดหรืออะไรก็แล้วแต่ใจเย็นๆครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของที่กระทรวงการคลัง ได้ส่งเรื่องการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ไปยังเลขาครม.แล้ว และอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ย้ำว่าเดี๋ยวจะระบุอีกทีว่าจะมีการเข้าประชุมครม.เมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามหากครม.อนุมัติปั๊บจะดำเนินการลงทะเบียนบัตรคนจนต่อได้ทันทีนะครับ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าระหว่างการเพิ่มเงินกำลังซื้อกับการลงทะเบียนบัตรคนจนอันไหนน่าจะมาก่อนกัน อันนี้เดี๋ยวรอสิ้นเดือนมกราคมนี้รัฐบาลจะประชุมกัน เราจะรู้กันเลยว่าอันไหนจะมาก่อนระหว่างได้เงินเพิ่มหรือลงทะเบียนก่อน แล้วถ้าลงทะเบียนแล้วถึงจะจ่ายเงินเพิ่มหลังจากคนได้บัตรรอบใหม่เดี๋ยวจะรู้กัน แต่สำหรับตัวสตางค์ถ้าคุณผู้ชมถามมาสตางค์อยากให้มีการเพิ่มเงินก่อนแล้วกันเพราะคิดว่าถ้าลงทะเบียนรอบใหม่ยังอิงเกณฑ์ครัวเรือนหรือทะเบียนบ้านเนี่ยน่าจะมีคนจนจริงๆหลายคนที่เขาเนี่ยไปอยู่ในทะเบียนบ้านคนที่มีรายได้เยอะแล้วถูกตัดสิทธิ์ซึ่งตรงนี้สตางค์ก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็น่าจะไม่ผ่านกันเยอะถ้าเป็นเกณฑ์แบบนี้นะครับเดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวให้ต่อเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่มีการเลื่อนลงทะเบียนบัตรคนจนแต่อย่างไรปีนี้ได้ลงทะเบียนแน่นอนครับหากใครจะให้สตางค์หาข่าวอะไรเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการต่างๆคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวสตางค์จะรวบรวมคำถามแล้วไปหาคำตอบหาแหล่งข่าวที่ชัดเจนน่าจะถือแบบนี้มาบอกคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งด้วยและเย็นนี้ 4:30 น.สตางค์มีไลฟ์สดอย่าลืมโทรมาพูดคุยกันเย็นนี้นะครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลหรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ 4:30 นถึง 5:30 นสตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับโทรถามสดๆตอบสดๆกับช่อง satangmedia อย่าลืมโทรมานะครับ